ต้องบอกว่าตอนนี้ราคาผักชีในลาดเนี่ยพุ่งสูงนะคะหลังพื้นที่เพาะปลูกของพื้นที่ภาคกลางเนี่ยไล่แห้งน้ำท่วมนะคะแล้วก็ปัจจัยน้ำมันที่สูงขึ้นด้านผู้ค้าเขาก็เผยนะว่ายอมยอมปรับราคาต้นทางไม่บวกเพิ่มเพราะว่าเห็นใจประชาชนผู้บริโภคค่ะ ผู้สื่อข่าวค่ะก็ลงพื้นที่ไปสำรวจราคาจำหน่ายผักสดเทลาดสดพลาซ่าเขตเทศบาลนครหาดใหญ่นะคะก็พบว่าผักสดหลายชนิดเนี่ยมีการปรับราคาทั้งลดลงแล้วก็เพิ่มขึ้นค่ะส่วนหนึ่งเนี่ยก็มีปัจจัยมาจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงแล้วก็แหล่งปลูกผักหลายแห่งในภาคกลางได้รับผลกระทบจากฝนตกและก็น้ำท่วมในหลายพื้นที่ของภาคกลางค่ะประกอบกับราคาน้ำมันเทวยังไม่มีที่ทาวาอีลดลงก็เลยส่งผลต่อค่าขนส่งที่เพิ่มขึ้นด้วยค่ะนายพงษ์อมรพิกุลชัยพัฒน์เจ้าของร้านลำดวนพงษ์อมรคาข้าวแล้วก็พระเนี่ยยานตลาดสดพาซาหาดใหญ่เนี่ยก็เปิดเผยนะว่าช่วงนี้เนี่ยราคาผักหลายชนิดค่ะเกิดการผันผวนอย่างนะทั้งปรับลดแล้วก็เพิ่มราคาขึ้นโดยเฉพาะผักชีเนี่ยนะเขาบอกว่าราคาเนี่ยพุ่งสูงถึงกิโลกรัมละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเลยนะคะก็มีสาเหตุมาจากพื้นที่จังหวัดราชบุรีแล้วก็ภาคกลางเนี่ยแหล่งเพาะปลูกหลักเนี่ยมีน้ำท่วมไล่แห้งก็ทำให้มีผลผลิตเนี่ยออกสู่ตลาดเนี่ยน้อยลงไม่เพียงพอต่อความต้องการของผู้บริโภคค่ะ
ครับ พันธุ์พืชก็ตามนะครับถึงแม้ว่าราคาผักจะปรับขึ้นบ่อยครั้งตามกลไกการตลาดทางร้านก็จะไม่บวกราคาหน้าร้านเพิ่มแต่หากมีการปรับลดราคาทางร้านจะปรับราคาลดลงด้วยเช่นกันเน้นหลักความซื่อตรงต่อลูกค้าไม่เอาเปรียบผู้บริโภคนะครับโดยคาดว่าหากสถานการณ์ฝนตกและก็น้ำท่วมในคลี่คลายลงราคาผักที่เคยปรับตัวสูงขึ้นจะค่อยๆลดลงมาสู่ราคาเดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เราเน้นเน้นเราจะเน้นขายที่ว่าหนึ่งถ้ามันขึ้นเราก็ขายตามขึ้นแล้วก็บอกลูกค้าแต่ถ้ามันลงบางทีลูกค้าเขาก็ถามวันนี้ขายอยู่ถุงร้อยห้าสิบทำไมวันนี้ขายร้อยยี่ ทำไมไม่ร้อยห้าสิบแล้วก็บอกเราก็บอกลูกค้าว่าเวลามาลงก็ต้องลงให้ลูกค้า เพราะเราไม่ไม่ไปไม่ไปย้ำขายราคาเดิมอยู่แล้วคือเราพูดตรงๆว่าไม่เอาเปรียบลูกค้าดีกว่า คือเราอยากซื่อตรงกับลูกค้านะ จริงเพราะว่าเราเน้นทำอย่างนี้เหมือนการบริการแล้วก็พยายามบริการให้ดีที่สุด
ด้านพี่น้องประชาชนนะครับที่มาเลือกซื้อผักสดส่วนใหญ่เนี่ยเข้าใจกลไกการปรับราคาผักในท้องตลาดเป็นอย่างดี
อืมค่ะ
โดยเฉพาะต้นหอมผักชีที่มีความจำเป็นต้องใช้ปรุงอาหารในหลายเมนูด้วยกันนะครับน้องสาวหนุ่ย
ใช่ค่ะ
หากช่วงไหนราคาสูงก็จะลดปริมาณการซื้อลงเพื่อเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนแต่หากปรับลดราคาลงนะครับก็จะลดมาซื้อเหมือนเดิมแล้วก็ใช้ในปริมาณเดิมด้วยครับ
นี่เราบอกว่าผักชีต้นหอมเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นมากๆเลยนะคะลองฟังเสียงประชาชนเลยค่ะ
อืมใช่ทางใต้เราก็มีน้อยอ่ะส่วนมากต้นต้นหอมของนี้มาจากราชบุรีเออราชบุรีเยอะอยู่ ก็ บางวันก็ ถูกนิดหน่อยบางวันก็แพง บางวันก็ไม่ไม่พอใช้ซื้อสามสี่สิบบาทก็ได้นิดเดียวแล้วก็เราต้องใส่ประหยัดประหยัดนิดเดียวนิดเดียว เวลาถูกเราก็ตามภาษาเราละนะใช่ไหมว่าเวลาแพงเราก็ใส่นิดหน่อยนิดหน่อย